สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่าน ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนหลันเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้เปิดแบ่งชวนชมโบราณนะคะ ดอกสีชมพูนะคะ อันนี้ก็จะออกเข้มนะคะ ออกเข้ม ดอกเล็กค่ะ ดอกเล็กพุ่มพวงนะคะ ดอกเริ่มมาแล้วนะคะ ดอกเริ่มมาแล้ว ใบก็อ่าแทงแทงใบมาเยอะนะคะ แทงใบมาเยอะเลย อ่าดอกแทงดอกมาด้วยนะคะ ฟอร์มพุ่มๆแบบนี้นะคะ ฟอร์มพุ่มๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ไปแบบถอดส่งนะคะ ค่าจะส่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ต้นนี้สวยงามมาก สวยมาก สวยมาก สวยจริงค่ะ อ่า ออกเป็นต้นเขานะคะ ต้นเขาจะออกเป็นดำเนียนนะคะ ต้นออกเป็นดำเนียน สวยมากค่ะ อายุน่าน่าจะนานมากๆแล้วนะคะ กับต้นนี้ อ่า ถ้าสนใจนะคะ โทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จบไว้แค่